좁아봐 마셔 새끼들 니네 주제를 알아매 Making billion, getting icy zone, flexing, I've been swerving, make it trend.
สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่องขวัญไฮเวล่านะครับกับเกม NewMiniBattle วันนี้ก็จะพามาหาค่า AGI หรือว่า SP นะครับเพิ่มให้กับตัวละครของเรา จากสัตว์เลี้ยงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ เรากดเข้ามาที่สัตว์เลี้ยงนะครับเราจะเห็นว่าเรามีสัตว์เลี้ยงที่ออกรบนะครับและเป็นตัวรองเนาะ skill ที่มันจะเพิ่ม AGI ให้กับตัวละครของเรานะครับก็จะอยู่ที่เสริมพลังแล้วก็ความสามารถพิเศษ skill พวกนี้แหละนะครับ มันจะมี AGI อยู่นี่นะครับผม เดี๋ยวรอข้างบนหายก่อนนี่นะครับมันจะมี AGI อยู่เนาะ เราก็ต้องใช้คู่มือนะครับอัพให้เต็มนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะเต็มสุดอยู่ที่ สีแดงนะครับ skill พวกนี้น่าจะเป็นวงแดงๆหมดนะครับถ้าเราอัพสุดอะเนาะ เวลาอัพตัวนี้นะครับมันก็จะมีโอกาสขึ้นๆลงๆนะครับมันก็จะมีค่า status อื่นๆด้วยนะครับเห็นไหม ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันการโจมตีนะครับแล้วก็ การโชคดีกระสุนเลี้ยวอะไรเงี้ยนะครับพวกเนี้ยนะครับเวลาที่เราอัพนะครับค่า status ของสัตว์เลี้ยงตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะไปเพิ่มให้กับตัวละครของเรานะครับถ้าหากว่าเรากดออกรบเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะ นะครับถ้าเราไม่ได้กดออกรบมันค่า status พวกนี้ก็จะ ไม่ส่งไปที่ตัวละครของเรานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวรองนะครับก็เหมือนกันนะครับนี่ครับถ้าเราเอาสัตว์เลี้ยงตัวไหนที่เป็นตัวรองนะครับเรามาอัพตรงนี้นะครับมันก็จะส่ง เขาเรียกว่าไงมันเหมือนกับว่ามันรวมพลังของมันอะไปหาสัตว์เลี้ยงตัวหลักที่เราออกรบอะเข้าใจไหมครับก็คือเราก็อัพไปเหอะเนี่ยครับมี AGI หมดนะครับ แล้วเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าตัวรองของเราเนี่ยมันสมควรที่จะอัพไหมนะครับเพราะว่า ใครที่มีสัตว์เลี้ยงรองที่เป็น SSS หรือว่า S เนี่ยผมว่าน่าจะเพิ่มค่า AGI ได้ดีนะ นะครับผมยังไงก็อัพตัวรองด้วยนะครับนี่ครับ AGI นะครับนี่เห็นไหมมันก็จะไปเพิ่มให้กับเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวหลักของเราแล้วมันก็จะ รวบรวมนะครับทั้งหมดอะที่มีที่เราได้อัพไว้นะครับมันก็จะส่งไปให้ตัวละครของเรานี่ครับ นี่คือการเพิ่ม AGI อีกรูปแบบหนึ่งจากสัตว์เลี้ยงนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับ กดตัวไหนก็ได้เนาะลองกดเข้ามาที่ skill นะครับเดี๋ยวผมจะวงไว้ให้เนาะแตะตรงไหนนะครับ ปุ๊บนะครับมันก็จะเข้ามา หน้านี้นะครับซึ่งเราเนี่ยจะต้องมารี skill นะครับ ของสัตว์เลี้ยงนะครับให้มันเป็น AGI แบบนี้นะครับมันถึงจะเพิ่ม AGI ขึ้นอีกนะครับผม เราก็ต้องหาสมุดอะครับมารีเนาะหา skill ของสัตว์เลี้ยงอะให้มันเป็น AGI นะครับส่วนใหญ่เขาน่าจะ รีเป็น AGI กัน นะครับเพราะแต่ละคนที่ เวลสูงๆเนี่ยค่า AGI นี่แบบโหโคตรเยอะนะครับผม มาจากสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับค่า AGI นะครับเนี่ยพวกนี้นะครับลองมาหาใช้สมุดรีเอานะครับให้มันเป็น AGI นะครับ มันก็มีค่า status อื่นๆอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรีเรื่อยๆนะจนกว่าจะเจอนะครับผม มีอยู่2อย่างประมาณนี้แหละนะครับ อย่าลืมนะครับสัตว์เลี้ยงที่ไม่จำเป็นนะครับอย่างเช่นตัว A ตัว B ตัว C อะไรพวกนี้นะครับถ้า เราไม่ได้ใช้มันตลอดอะยังไง เราเวลเยอะๆขึ้นไปพลังเยอะๆขึ้นไปเราก็จะต้องเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงรองให้เป็นตัว S หรือว่า SSS อยู่แล้วนะฮะ แต่ผมว่าใครนะครับ ที่มีสัตว์เลี้ยงรองเป็น SSS แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงตัวหลักเป็น SSS อีกเนี่ยอันเนี้ยน่าอัพทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องทำทั้งหมดอะเนาะทั้ง6ตัวนะครับผมทั้งตัวหลักและตัวรองนะครับให้มันเท่ากันเลยทั้งหมดอะไรเงี้ยแต่ผมว่ากว่าจะถึงวันนั้นได้เนี่ย โอ้ว่าใช้เวลานานนะแล้วก็หมดไปเยอะนะครับผม เอาเป็นว่าก็ตัวไหนที่เราได้ใส่เป็นตัวรอง ก็ถ้าไม่มีของอัพก็ไปยัดตัวหลักให้มันตันๆก่อนนะครับเนี่ยพวกนี้นะครับ skill AGI ตรงเนี้ยเนาะมันก็จะสุ่มอัพให้อยู่แล้วนะครับก็ตันอยู่ที่วงแดงอะเนาะ ก็ทำตรงนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็รี skill ให้มันด้วยนะครับให้เป็น AGI เนาะ เนี่ยนะครับรี skill ให้มันนะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวรองนะครับถ้าเราได้มาต้องดูด้วยว่าอันไหนดีไม่ดีอะนะครับแล้วค่อยทำให้มันเป็นเหมือนกับตัวหลักของเราอะนะครับมันก็จะได้รวบรวมพลังอะเนาะแล้วก็ไปเพิ่มให้กับตัวละครของเราด้วยนะครับเวลาที่เราเอาเป็นตัวรองและตัวหลักนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้กับเพื่อนพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับชื่นชอบ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยเนาะการหาค่า AGI นะครับหรือว่า SP เพิ่มให้กับตัวละครเนี่ยก็มีอยู่หลายอย่างนะฮะเดี๋ยวยังไงผมจะมารวบรวมอีกทีนึงเนาะก็จะรวบรวมอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยรวบรวมยังไม่หมดนะครับจริงๆแล้วมันก็มีที่เพิ่ม อีกเยอะเลยนะฮะเผื่อมีมือใหม่เขาได้มาดูเนาะโอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ